สวัสดีครับก็มาต่อกันเลยนะครับกับเกม
สวัสดีครับ ก็มาต่อ
Earn to Die เวอร์ชัน1
เอะ ใช่
วันที่7กันแล้วนะครับ
ใช่แล้ว มา
ผมไม่ใช่
มาซื้อล้อเลยแล้ว
อือหือ โหด ก็ NP เอ้ย NNP Studio นะฮะ
บึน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 เฮีย
หัวแตกกันเลยทีเดียว
อือหัวแตกกันเลยทีเดียว โกโก้ครัน โคตรมัน
มาแต่ไกลนะครับ
ไส้ทะลัก
เถื่อนมากน้ำมันจะหมดแล้วน้ำมันจะหมดแล้วน้ำมันจะหมดแล้ว
และ เคลื่อนสาม เริ่มหมด
หมดแล้วฮะ น้ำมันไม่เหลือ
ซื้ออะไรได้บ้าง ซื้อได้ก็ทำไป
จ้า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 
ไม่ซื้อน้ำมัน
ซื้อ อัปเกรด
ซื้อบูทกันเลยนะครับ
โก
ก็กด K หรือ X
โอเค เถิด
ผมไม่อยากเล่นนะครับ
แหม
บูทหมดฮะเดี๋ยว
ใครไม่อยากรู้ก็ไม่ต้องโดด
ไม่เห็นต้องโหลดเลย เดี๋ยวรอได้
ไป
ใครอยากเห็นปันต้องมาที่ท่าข้าม 30
ไป ไปเลยโก
ซอย10
คิวท่าข้ามมาจากไหนครับ
เบ็ดอ้วนมาจากไหนนะครับ
ไป
เราก็มาอัปเกรดกันต่อเลยนะครับ
อัปเกรดกันต่อเลย
ทางด้านของน้ำมัน อัปเกรดให้เต็มเลย แล้วเดี๋ยวก็เก็บตังค์ต่อ ไปซื้อปืน
ไป
มาอย่างเร็วฮะ
บูทหมดยัง
ยังไม่ได้ใช้เลยบูทอะ บู
เพื่อ
ทที่เป็นน้ำยา ซักผ้าวะ สำหรับซักผ้าวะ
บีทอันนั้นมันบีท
โอ้หมดแล้ว
ก็ถือว่าผ่าน
เกมนี้มีในโทรศัพท์ด้วยเหรอ
ถ้าผมไม่ได้ถามนะครับ
ใช่ ซื้อเหรอ
ตีปืนกันแล้วนะครับ
M16 ด้วยนะฮะ
ไม่น่าใช่
ยิงทีไส้แตกแน่
ยิงทำไมเหรอครับ
รู้ว่า
ไม่เหลือไส้
ไม่เหลือไส้ไม่เหลือไส้แล้วมันจะเคลื่อนที่ได้ไง
ไม่เหลือไส้ให้ยิงแล้วไง
อ๋อ
กระสุนหมดแล้วบิน
นี่
บินต่อ
แหว
น้ำยาซักผ้าหมดแล้วเหมือนกัน ไปต่อได้ครับ
น้ำมัน ใช้น้ำมันเลยแปะ
ไม่เหลือ
โอ้โหแม่งตะไปขายถั่ว
ไม่รู้
โอ้โหอย่างนี้ อัปเกรดเลยฮะ
ต้อง อัพเลย
อัพเลยจะถึงได้ไงอะครับ ต้องอัพ
แม่งดีขนาดนี้
ก่อน
อัพเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ตอนนี้ ไม่กลัวนะฮะ
ไม่
ไม่เหลือ
มา เกือบไปแล้วฮะ มาอย่างแรง
ไอคิว
ไม่เป็นไรออกทางนี้
บินไม่เหลือ ซุปเปอร์บีสไตล์ มีคนเรียกเราปะ
ไปฮะ นี
ได้หก่ ประธานโทษเมื่อกี้ฮะเกิดอาการอะไรสักอาการนึงนะ
โอ้โห
ก็
จะอัพแบบเต็มเลยอะ
ซื้อเลยฮะ ซื้อเลยฮะ ยังไงก็
ก็เหมือนเดิมนะฮะผมปั่น
และนี่ผมโนสครับ
กรพิทักษ์นะฮะกิจดาเมศกิจดากรไม่มีหลายชื่อ ผมบอกเอาไว้ก็เผื่อจะได้
เจอกันตายกันครับ
ตายจะเผื่อจะได้เจอกัน
แค่นี้ก็บินแล้ว
เพราะอะไร ไป
มากัน
จะไปขายถั่วเลยนะครับ
ไปเลย
ไปขายถั่ว
ไปกันเลยทีเดียวเชียว
มาขายถั่ว
ไม่ไปนะครับ
ขายถั่วกัน
มันจะไปไหนนะครับ
ขายถั่วกันเลยทีเดียวโอ้จะชนะแล้วฮะ
ขายถั่วกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
ดูฮะเกือบครึ่งทางแล้วฮะ
ประตูมาก
ตอนนี้ก็จะเต็มกันหมดแล้วนะฮะ
ใช่ฮะก็จะเต็มแล้วนะฮะ
โอ้โห เล่นอย่างนี้นะฮะ
ไปแล้ว เสียงดังอ้าวเลย
เหลือกระสุน10 นัดโอ้โห
โบ๊ะ แหวนแหวน
หมดกันแล้วนะฮะ เราก็ไป
เพราะโอ้โห คนไทยบินได้
บินได้ นี่มันไม่ใช่คนไทยฮะ
มันคือคน
นี่มัน รถบินได้ ขยับไม่ได้ฮะ
แต่ก็ถือว่าโหดนะฮะ
เราก็โฉดกันเลยทีเดียวนะ มีเงินอยู่44,000
ไปแล้ว
ขับลงมาขับอย่างนี้ ยิงปืนให้หมดก่อนนะ หัวแบะฮะหัวแบะ หัวแบะอีกคนหัวแบะอีกคน ยิงลงเหลือ5 นัดทำไงต่อ หัวแบะ น้ำมันยังเหลืออย่าเพิ่งใช้ฮะ เพราะเดี๋ยวข้างหน้ามีให้ใช้แน่นอน โช ไปแล้ว
ก็เท่าเดิมนะฮะ
ไม่มีทางไปไหนได้แล้ว ต้องลงอย่างนี้ฮะ อย่าใช้กระสุนเยอะ ใช้นิดเดียวพอ ไปอย่างเงี้ยฮะ น้ำมันหมดไว้ฮะ เราก็ควรจะไปแบบธรรมดา ยิงให้กระสุนหมดไปเลยนะ กระสุนหมดแล้ว แล้วก็ ชนเอานะ น้ำมันจะหมดแล้วเหมือนกันนะฮะ น้ำมันใกล้หมดแล้วฮะ ตอนนี้น้ำมันหมด
คุณมาตั้งแต่ตอนนี้แล้วดูความว่างว่างอันไกลโพ้น
คุ้มกันเลยทีเดียว
ซอมบี้แม่งก็อ่อนอย่างนอกเห็นรถอยู่ข้างหลัง
ไปกันเลยฮะ หัวแบะ
ไปแล้วฮะ
หัวแบะเลยนะ หัวแบะกัน หัวแบะกันตาย หัวแบะ หัวแบะ บินแล้ว
โอ้ยโอ้โหคราวนี้ไกลกว่าเดิมอีกว่าไหม
ไกลกว่าเดิมฮะ แต่หมดแล้วฮะ เอาไปซื้ออะไรก็ไม่ได้ฮะ ตอนนี้เต็มหมดแล้วฮะ สงสัยจะอย่างนี้อย่างเดียวฮะ คราวนี้ไปได้หรือยังฮะ
อือหือ
ไกลมากเลยครับ ตอนนี้เขาบอกว่าซื้อคันใหม่ได้แล้วฮะ
ซื้อเลย
ก็ซื้อเลยนะฮะ เอาซื้อปืนได้แล้วฮะ ซื้อได้ทุกอย่างแล้วมั้งเนี่ย ซื้อแล้ว น้ำมัน อัพน้ำมันก่อนฮะ อัพไป โอเค แล้วก็ไปกันเลย คันใหม่มาอย่างเฟี้ยว
โคตรแรงเลย โหแหลกเลยอะ แหลกเลยล่ะ
ไม่เหลือ ไม่เหลือ
ปืนติดนี่ก็เป็นปืนแบบ
machine gun minigun อะไรประมาณนั้นฮะ
ปืนยังไงอะฮะ
มินิกัน
300 นัดได้
ไม่ถึงฮะยิงไป2นัดยังไม่หมดยังเพิ่งหมดเองเอ้ยยังหมดเลยฮะ จะ300หนึ่ง300นัดอะไร
เออใช่นะ
มากันโอ้โห
นี่คราวนี้
รถคันนี้นี่ พุ่งติด
พุ่งแบบ
โอเคอ้อขอโทษขอประทานโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ นะฮะโอเคฮะ ก็มาอัปเกรดเป็นอะไรดีฮะน้ำมันนะฮะ อัปเกรดบูทก่อนซื้อบูทเลยฮะ
ซื้อเลย
ซื้อบูทเอามาทำบีทฮะ เกี่ยวอะไรกันนะฮะเกี่ยวฮะบีทเอ็กเซลฮะ ซักผ้าสะอาด
ไปเลยแหวน
สะอาดกันเลยทีเดียวนะครับพ่อ
ใช่ สะอาดแบบ
ไม่ฮะ
ร่องรอยเพียบนะ
ขาวสะอาดแจ่มใส
ขาวแบบโอโม่เลยฮะ
เลือดกระจาย โอโม่โอโม่คนละยี่ห้อฮะ นี่บีทฮะ บีทเอ็กเซลซักแล้วเลือดติดเต็มนะฮะ เพราะซักแล้วเอาไปชนกับซอมบี้ฮะ
ใช่ฮะ
โอ้โห
โอ้ โห
หมดแล้ว หัวแบะกันเต็ม
แต่ถือว่าไม่ค่อยโหดนะ
หัวแบะกันเต็มไปหมดเลย
แปะ ไปต่อ
หัวแบะกันเต็มเลย ชนกัน โอ้น้ำมันยังไม่หมดฮะน้ำมันหมดแล้ว ขออีกตัวเดินมาแล้วดิโถ
โอ้โห
ได้ตัง 30,000 นะฮะ เก็บตังฮะ อัพเลยฮะ อัพซะ ตังเหลือ 7,000 เอ้ย 1,700เงินก็ เวิงว้างเลยฮะอันไกลโพ้นเลยฮะ หัวแบะไปแล้วหนึ่งคน หมดแล้วกระสุน เหลือแค่ตัวและหัวใจ บินกันอีกแล้ว อ้าวบินจนหมดแล้วอะ ตรงนี้ต้องใช้น้ำมันเยอะหน่อยฮะเพื่อหลุดออกไป โอโม่กันเต็มไปหมดเลย นะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปถ่ายที่ค่ายมวยแถวบ้านนะฮะ
ใช่ฮะจะไปถ่ายที่ค่ายมวยนะฮะ
ครับ
โอเค
เดี๋ยวก็เล่นอันดิ
อันนี้ part ที่เท่าไหร่นะคะ
นี่ก็ part ที่2กันแล้วนะฮะ
อ๋อ ไม่
มาครั้งนี้โฉดกว่าเดิมฮะ
หมดเลยฮะ
เด้งได้ด้วยฮะล้อ ดอนนี่ติดสปริง 3
กลายเป็นบิ๊กฟูดเลยฮะบิ๊กฟุตฮะ
ไม่มีใครสู้ได้ฮะอะไรประมาณนั้น
บิ๊กฟุตเท้าใหญ่
บินได้ด้วยโอ้โห
อือหือ
ผมนี่ติดเลยตรงนี้ เดี๋ยวก็ไปเล่นกันที่ค่ายมวยแล้วนะ
ใช่ที่ค่ายมวย
เดี๋ยวก็อาจจะมีช่วงซ้อมบางช่วงมาถ่าย
ใช่
ให้ดูนะฮะ แต่คงอีกนานหน่อยกว่าจะได้ดูนะ
ใช่
เพราะว่าผมกำลัง หาไอตัว SD card ที่มันต่อที่เคยบอกไปแล้วในคลิป Electric Man นะฮะ
ใช่
โอเคนะฮะ ก็อัปเกรดปืนเลยฮะอัปเกรด อัปเกรด อัปเกรดหมดเลย เหลือ 5,000 ก็เหลืออัปเกรดอันนี้กับอัปเกรดน้ำมัน แล้วผมคิดว่าจะเก็บตังค์ซื้อรถ 200,000 เลยฮะ ไม่มาอัปเกรดละ รถเร็วเกินละ เร็วมาก เกมนี้นะ
อ๋ออัปเกรดบูทเต็มคงจะไม่มีวันหมด
มีในโทรศัพท์
<laughs> ถ้าเป็นแบบนั้นดีเลย
ไม่น่าใช่อัปเกรดเต็มนะ อัปเกรดเต็มแล้ว
นี่นี่ นี่นี่
บินได้ฮะ
หมดอย่างเนี่ย
หมดละไปกินหมดละ เรา มาไกลแล้วนะฮะ เหลืออีก พันฟีต เลฟไปนะฮะถึงที่เดิมนะฮะ แล้วตรงนี้ที่เมื่อกี้เรา น้ำมันหมดฮะ แต่ตอนนี้ก็น้ำหมดเหมือนเดิมฮะ
น้ำมันครับไม่ได้น้ำหมด
น้ำมันนะโอเคฮะ four wheel drive
เล่นเลย
ไล่ four wheel drive มาแล้วฮะ ไอ้เครื่องยนต์ four wheel drive
หมดอยู่ได
ขับเคลื่อน400 นะ
้
เอ้ย4ล้อฮะ ไม่ใช่400 400แพงเกิน บินกันเลย บินกันเลย อดบินกันเลย บินกันเลยทีเดียว บินแล้วนะ พื้นน้ำมันยังเหลือครึ่งถังอยู่เลย เราก็ยังบินได้อยู่ นี่ถ่ายทำ14 นาทีแล้วครับ
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวจะจบแล้วนะฮะ
นานมากเลยฮะ
เดี๋ยวค่อยติดตามนะฮะ
แหว
อีกแป๊บนึงก็จะจบแล้ว ตอนนี้จบก็น่าจะไปแล้วล่ะ
ใช่ ต้อง
เหลืออีก โอเคครับ บ๊ายบายครับ
บาย บายบายฮะ
สวัสดีครับ ขอฝาก Subscribe และ
สวัสดีฮะ
ให้กับ NNP Channel ด้วยนะฮะ
ใช่ฮะ
โอเคครับ
แล้วก็ถ้าอยากให้ความ
บ๊ายบายครับ
บายบายฮะ